สวัสดีครับกองบ้านหนองแวงครับ บ้านนี้ออกปากได้ครับบ้านบ้านนี้เปียวออกปากครับ ว่ามันเป็นผู้หาไปจานผู้หมู สุรพรม สินชัย เตี้ย คือถ้ามันรวมมือกัน นะครับ มันรวมมือกัน นะ ทำไมมาออกบัตรประชาชน อีหยัง จักปีแล้ววะ ตากูจนสิบอด แถมว่า ขอตับไตใส่พุงกูแกงยาเสพติดบักเกน้อย พีระไทยเกี่ยวใส่ นะครับ ตับไตใส่พุงตับไตใส่พุง กูเอาเอาไว้วะ นี่เปรียวขา พอสุรพรม อายมันกับระเบียบ เป็น พ่อเฒ่า ขาพ่อเฒ่า นะครับ เป็นจนตาปิ่นตาโปมันบ่ ปืนกอกปากบอกกูยิงปากมันสำนึกว่าหยัง นะครับ พ่อแม่กูจนเปจนปวง วงศาบ่ เส้นสาย ไอ้เล่ นะครับปลาไว้นำเนี่ยครับคน บ้านหนองแวงตำ บ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น